ผู้มีบุญทุกคน
ท่านทานบดีผู้มีบุญทั้งหลาย แบบชีวิต แบบแผนแบบอย่างแบบฉบับ ซึ่งมีพระเถระที่มอบให้ ท่านต้องทำอย่างนี้นะ ต้องทำอย่างนี้ กลายเป็นแบบแผนแบบอย่างแบบฉบับ ท่านสอน สอนให้มีความสะอาด รักความสะอาด ทุกอย่างต้องสะอาด เมื่อสะอาดแล้ว สิ่งที่ดีย่อมเข้ามาเอง ต้องสะอาด ใจสะอาด พื้นที่สะอาด วาจาสะอาด การกระทำสะอาด เป็นที่มาของทรัพย์สินที่จะพึงมีพึงเป็น สะอาด เรียบร้อย ทำอะไรก็เรียบร้อยดูดี วางของจากซ้ายไปขวา วางของนั้นจากต่ำลงมาไล่เรียงลงมา ต่ำไล่ลงไปสูงอย่างนี้เป็นต้น ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด เรียบร้อย เป็นระเบียบ จะวางของอะไรก็ปานเป็นระเบียบ ตามเฉด เปิด ไม่ว่าจะเป็นเปิดตู้เข้ามา เปิดก็เห็นเป็นระเบียบดู หาก็ง่าย หายก็รู้ ดูก็งามตาดังกล่าว นอกจากนี้แล้ว สะอาด เรียบร้อย สุภาพ เป็นคนต้องมีความสุภาพ พูดถึงการหล่อหลอมมากลายเป็นคนสุภาพ ทำอะไรดูดี นั่นก็คือว่าจะพูดจะทำดูดี สุภาพ นอกจากสุภาพแล้วก็มีความตั้งมั่นมีสมาธิดี วันนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดของพระเดชพระคุณ ผู้เป็นที่เคารพ นั่นคือหลวงพ่อทัตตะชีโว หลวงพ่อทัตตะท่านสอนหล่อหลอมเราอย่างนี้เสมอเสมอ ทำอะไรต้องเรียบร้อยนะ ทำอะไรต้องสะอาดนะ ทำอะไรต้องนุ่มนวล นุ่มนวลนะ ท่านพระครูปลัด ท่านพระครูปลัด รัตนวรวัฒน์ ท่านรับหน้าที่ในการเป็นเจ้าวาด และสำคัญที่สุดท่านเป็นพระกตัญญูกตเวที สร้างสรรค์ความเจริญรุ่งเรือง นั่นก็คือว่าความนอบน้อมท่าน ความน่ารักของท่าน ความนุ่มนวลของท่านก่อให้เกิดประโยชน์อันยิ่งใหญ่ วันนี้เป็นวันรวมศิษยานุศิษย์จำนวนมาก ที่มีความเคารพในหลวงพ่อทัตตะชีโว พระผู้เป็นแบบอย่าง แบบแผนแบบฉบับ พระผู้เป็นห้าห้องของชีวิต ห้องน้ำ ห้องนอน ห้องครัวห้องรับแขกห้องแต่งตัวดังกล่าวแล้ว ทุกอย่างดูดีงดงามอันไหนควรไม่ควรสำคัญที่สุดก็คือว่า ท่านเป็นพระที่มีน้ำใจ ใสสะอาดสว่างเสมอเสมอเสมอ พระเดชพระคุณอายุแปดสิบสี่ปี ขอให้พระเดชพระคุณ มีอายุยิ่งร้อย พันปี วรรณะ นวลชวีผ่องใส สำคัญที่สุด กำลังร่างกายสง่างาม และขอให้ อยู่ยาวนานเป็นร่มโพร่มไทรของศิษยานุศิษย์ตลอดไป สัมมาอรหัง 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 สาธุ